สวัสดีมิตรรักแฟน YouTube ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเสนอเมนูอีกแล้ว เดี๋ยวขอถอดแมสสักนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ไปข้างนอกมาแล้ว นะแล้วผมได้ทำการ ใส่แมสปิดปากเวลาไปข้างนอกกรุณาใส่แมสปิดปากให้กูด้วย แล้วก็ล้างไม้ล้างมือ ก็หั่นไป หั่นแล้วแต่หั่นเท่ากันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร นะ การใส่แป้งลงไปนะ ใส่ไม่ ดูปริมาณ เนื้อนี่เป็นของแบบทานเล่นได้กินเล่นหรือว่า แต่ว่าจะกินจริงจังก็ได้กินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย นี่ไง ยังไง ท้องปลาแซลมอนทอด หรือว่าถ้าใครเบื่อแบบทอดๆอย่างเงี้ยทำน้ำยำราดด้านบน หรือใครที่เคยกินนะไก่ทอดเกาหลีเงี้ยเออ แล้วก็ทำน้ำ กินแบบเปล่าๆไปกินใกล้ๆมันจะได้รู้ว่า เฮ้ย กรอบจริง อืม มา กรอบอยู่ กรอบอยู่ แต่มันก็ไม่มากเพราะว่า
อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยจ้า เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat and travel
สวัสดีมิตรรักแฟน YouTube ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเสนอเมนูอีกแล้ว เดี๋ยวขอถอดแมสสักนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ไปข้างนอกมาแล้ว นะแล้วผมได้ทำการ ใส่แมสปิดปากเวลาไปข้างนอกกรุณาใส่แมสปิดปากให้กูด้วย แล้วก็ล้างไม้ล้างมือ เราได้ทำการล้างไม้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้นะวันนี้นะเว้ยนี่ เราจะมาทำอาหารแบบทานเล่นๆกิน กินแบบเล่นๆในช่วงยามว่างแบบนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ก็จะเห็นว่าลงคลิปอาหารบ่อยนะ เพราะว่าเราออกไปข้างนอกไม่ได้ นะ มันมีเชื้อโรค ก็เลยจะลงคลิปอาหารบ่อยนิดนึง วันนี้เราจะมาทำเมนูทานเล่นๆ กินเล่นๆยามบ่ายยามเช้าหรือกินจริงจังได้เลย เป็นเมนูท้องปลาแซลมอนทอดเนี่ย ซื้อมาแล้วเนี่ย จาก ห้างสรรพสินค้า นี่ซื้อแบบนี้มาเลย อันนี้ก็แพ็คหนึ่งร้อยกว่าบาท แล้วก็ซื้อมาเนี่ยเราก็ทำการ เอามาล้างแล้วก็นำมาหั่นถ้ามันใหญ่ไปก็หั่นไปแล้วก็นำมา คลุกแป้งใส่เกลือใส่พริกไทยแล้วก็นำไปทอดนี่นะจบแล้วก็กินคู่กัน ถ้าบ้านใครมีมายองเนสน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มซีฟู้ดได้หมดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำเนี่ย ท้องปลาแซลมอนทอดวู้ กันเลยดีกว่า นะเอานะจ้าเราจะมาเริ่ม ทำการนี้ก่อน แกะปลาแซลมอนออกจากห่อ แล้วก็ทำการนำไปล้างให้สะอาด นี่อันนี้เราซื้อแบบที่เขาแพ็คสำเร็จรูปมาแล้ว โอเค ใคร อยากกินเยอะก็ใส่เยอะ นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ชิ้นๆอย่างนี้ชิ้นๆยาวๆนี่นี่เดี๋ยวเรามาหั่น เอาซัก กะเอา กินคนเดียวนี่แค่นี้พอละ นะ แล้วเราก็ทำการไปล้างก่อน ไปล้างให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ทำการหั่นแล้วก็มาหมักเกลือง่ายนิดเดียว จากเราทำการล้างให้สะอาดสะอ้านเรียบร้อยเดี๋ยวเราทำการหมักเกลือ โอเค นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะทำวิธีการหั่นก่อน เพราะว่า มันยาวไป แล้วปากกูก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นเราก็กะเอาว่าเราจะกิน ยาวสั้นเท่าไหร่นี่ประมาณแค่นี้ก็พอนะ อ่าเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็มันจะมี เรียกว่า คีบมัน ก็เอาเท่าคีบมันเลยแล้วอันนี้ก็หั่นไป หั่นแล้วแต่หั่นเท่ากันไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร นะ แบบนี้ก็หั่นไปเลย คือเราหั่นให้มันชิ้นเล็กๆแล้วเราก็จะได้ กินง่ายไงถ้าเราเอาชิ้นยาวๆเนี่ย รับประทานยาก แบบนี้ถ้าถ้าถ้าจะตัดออกก็ได้ แต่มันเนี่ยถ้าจะตัดออกก็ได้ แต่ผมว่าเราไม่ต้องตัดหรอกนะ แต่ถ้าตัดออกก็สับ สับออก แต่ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลากินเนี่ยเราก็ไม่ได้กินตรงนี้อยู่แล้วไม่ต้องเอาออกก็ได้ โอ้โหโดนเนื้อปลาล้วนเลย อย่างนี้สับไปดูอันหนึ่งนะถ้าใครเอาออก สับเข้าปลาไปหลายนาทีแล้ว โอ โอเค อืม เนี่ยถ้าใครเอาออกก็สับออกแต่ เราจะทอดแบบนี้เลยเพราะว่า ตอนกิน เราก็ไม่ได้กินส่วนนี้อยู่แล้วนะ หรือใครอยากออกก็ได้แล้วแต่ เพราะสูตรใครสูตรมันไม่เหมือนกันไง นี่ แบบนี้มันยาวก็ รัดทอนให้มันเออให้มันดู น่ากินนิดนึง เพราะว่าถ้ามันยาวไปเนี่ยปากเรามัน ไม่ได้ใหญ่มาก โอเค เนี่ยแบบนี้ก็ ไม่ต้องออกนะเราก็ทอดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเวลากินอ่ะเราก็ลูดออกไป โอเค ยาวบ้างสั้นบ้างแล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์คนหั่น มันไม่ได้เน้นที่หั่นมันเน้นตอนทอดเวลาทอดออกมาเนี่ยมันต้องมีสีสวย สีเหลืองทอง
นี่คือแบ่งนิดนึงโอเคอันนี้เราไม่เอาทิ้ง โอเคพอหลังจากเราได้ทำการล้างเรียบร้อยเราทำการหมัก หมักก็ไม่ยากอะไร นี่ โกยแซลมอนเข้าไปแล้วก็เราจะทำการใส่เกลือนะ ใส่เกลือแล้วแต่เค็มมากเค็มน้อยใครอยากเป็นโรคไตก็จัดไปได้แต่เราใช้ประมาณ ช้อนเล็กๆก็พออย่างนี้เราก็ขยำขยำขยำให้เกลือเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักนึงแล้วก็นำไปทอดตอนที่นำไปทอดเราใส่แป้งชุบทอดนิดนึงนะใครชอบยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้น แต่ผมอยากให้มีรสชาติเผ็ดของพริกไทยและเดี๋ยวผมจะใส่นี่เพิ่มนิดนึงเพื่อให้มีกลิ่นหอม โอเค เดี๋ยวผมจะขอใส่นี่เพิ่ม แล้วแต่ใครไม่ใส่ก็ได้อ่าใส่พริกไทยเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะขอใส่น้ำมันงานิดนึงถ้าผมต้องการกลิ่นหอมหรือว่า ใครไม่ใส่น้ำมันงาก็ ใส่กระเทียมให้มีกลิ่นหอมกระเทียมใส่นิดเดียวพอน้ำมันงาต้องการกลิ่นต้องการกลิ่น อ่ะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันโอเคเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะนี้แล้วเนี่ย จะเดี๋ยวเรา <coughs> นี่จ้ะ เราก็ทำการคลุกเข้าไปแล้วเราก็หมักไว้สักพักนึงนะให้เกลือมันเข้าเนื้อนิดนึงแล้วเราก็ไปทำการทอดกันจ้า
เราก็ทำการเนี่ย คลุกแป้งหน่อย เดี๋ยวเอาวัดเอาไอ้นี่ก่อน เอาทัพพีมาคลุก แล้วแต่เดี๋ยวเรา ใช้ทัพพีคลุกแล้วก็ โอ้ เดี๋ยวหาอะไรตัดสักนิดหนึ่ง แล้วเราก็ทำการใส่แป้งลงไปนะ ใส่ไม่ ดูปริมาณ เนื้อปลาก็โอเคพอแล้ว ให้มันแค่ ท่วมตัวปลาเราก็ทำการคลุกอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าใช้มือขยำก็ได้ ใช้มือขยำมันก็ง่ายแต่ นี่ผมจะใช้อันนี้คลุกดีกว่า คลุกเบาๆนะเดี๋ยวเนื้อปลาเละ โอเคแล้วเราก็ทำการเขย่านิดนึงนี่เขย่าอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเขย่าอย่างนี้ให้มันเข้ากันเนี่ย เขย่าเข้าไป แล้วเดี๋ยวเราทำการทอดได้เลยเนี่ย ทอดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้น้ำจิ้มแจ่วก็ได้หรือซอสมะเขือเทศก็ได้ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอตัวไปทอดก่อนจ้า มาแล้วจ้าเดี๋ยวเราทำการทอดท้องแซลมอนของเราเพราะว่าครัวเราเป็นครัวบ้านๆเลย นี่จุดไฟแล้วก็เอาน้ำมันใส่ อ่า ใส่เยอะพอสมควรนะเพราะว่าเป็นการทอด โอเค พอแล้วนิดเดียวก็พอพอแล้วพอแล้วนี่นี่ถือว่าโอเคแล้ว แล้วเราก็จะทำการรอน้ำมันเดือดเพราะน้ำมันเดือดใช่ไหม เราก็จะเอาท้องปลาแซลมอนของเราเนี่ยทอดลงไปตรงนี้ แล้วก็ หรี่ไฟ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย เดี๋ยวท้องปลาแซลมอนของเราจะไหม้ มาแล้วตอนนี้เราไฟแรงได้ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่น้ำมันเดือดแล้วเราจะไฟแรงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันไหม้ อ่ามาแล้วมาแล้วเราจะทอดกันแล้ว ตอนนี้น้ำมันของเราเริ่มเดือดแล้วนะเราก็หรี่ไฟเป็นไฟปานกลางเลย แล้วเดี๋ยวพอเราทอดไปสักพักหนึ่งเราเร่งไฟให้ได้สี เห็นไหม เมนูนี้ง่ายๆนี่เดี๋ยวเราลองลองชิ้นดูก่อนว่าถ้ามันมีความแฉะ อ่าอย่างนี้ได้แล้วได้แล้ว แต่ยังแฉะไม่ดังเพราะเออ เพิ่มไฟนิดนึงนี่เป็นไง ทอดลงไปเลยสะบัดสะบัดหน่อยนะ เวลาทอดเพราะกระทะเราเนี่ย ไม่ได้ใหญ่มากเราก็อาจจะลงได้ทีละหลายหลายรอบ โอเคแบบนี้นี่แล้วเราก็ทำการทอดไป ทอดไปนะ ทำการวักน้ำมันให้มันท่วมตัวปลานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการติดกระทะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทอดให้มันเหลืองนะ เห็นไหม น้ำมันแบบนี้กำลังใช้ได้ โอเค เห็นไหม เราจะทอดจนมันเป็น สีเหลืองทอง แล้วเราก็ทำการ พักแล้วก็กินได้เลย พักให้มันอุ่นๆเล็กน้อยไม่ให้มันทอดเสร็จมันกินเลยนะมันร้อน โอเค นี้เราก็ปล่อยเขาไว้ให้เนื้อปลาแซลมอนของเราสุก สุกดีสีสวย แล้วเราก็ทำการทอดพอหลังจากเซตนี้ทอดเสร็จเราก็ทำการเอาไปพักเสด็จน้ำมันและทอดใหม่ เดี๋ยวขอตัวไปทอดปลาแซลมอนกันจ้า เดี๋ยวสีมันจะเข้มกว่านี้นะ สีแบบนี้กำลังโอเคแล้ว เดี๋ยวขอทำการเสด็จน้ำมันนิดนึง นี่นะสีมันได้แล้ว เราไม่อยากให้เข้มไปกว่านี้แล้วเพราะเดี๋ยวมันเข้มไปกว่านี้มันจะไหม้ นี่แบบนี้กำลังโอเค แล้วเราก็ทำการลงเซตใหม่ได้เลย นี่ให้ดูสีสีแบบนี้โอเคนะสีเหลืองทอง แต่ถ้าอยากให้กรอบกว่านี้ก็ได้ แต่ผมว่าสีแบบนี้กำลังโอเคแล้ว ไฟไฟปานกลางเลย แล้วเดี๋ยวเราลงเซตใหม่ลงไปเลยลงปวด นี่เป็นของแบบทานเล่นได้กินเล่นหรือว่า แบบว่าจะกินจริงจังก็ได้กินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย อ่ายังไง ท้องปลาแซลมอนทอด หรือว่าถ้าใครเบื่อแบบทอดๆอย่างเงี้ยทำน้ำยำราดด้านบน หรือใครที่เคยกินมั้ยไก่ทอดเกาหลีเงี้ยเออ แล้วก็ทำน้ำซอสเกาหลีทำน้ำซอสเหมือนไก่ทอดเกาหลีก็เอาเนี่ยไปคลุก เออเป็นไงเออ เดี๋ยวดูก่อนถ้าเรามีซอสเกาหลีเดี๋ยวเราทำให้ดูสักจานหนึ่งเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนแบบว่านี่เลย เป็นเหมือนแบบ ท้องแซลมอนทอด เกาหลีอ่า เห็นไหมเดี๋ยวเราจะทำสองเมนูเลย อันดับแรกกินเล่นๆแบบนี้เลย แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มเดี๋ยวเรา เมื่อกี้เพิ่ง create ได้คือเราจะทำเหมือนไก่ทอดเกาหลีอะ
โอเคเราก็ทำการทอดไปนะแล้วเดี๋ยวเนื้อปลาก็สุกเนื้อปลาแซลมอนเนี่ยสุกง่าย เราน่าจะทอดอีกประมาณสัก อันนี้ครั้งที่สองนะอันนี้รอบที่สามก็ได้อีกสักสามรอบเห็นไหมเนี่ยพอทอดไปแล้วมันก็จะเหลืองเหลืองน่ารับประทาน เนี่ยถ้าสีเหลืองแบบนี้ก็โอเคนะแต่ผมอยากให้เหลืองเข้มเข้มประมาณนั้นเลยแล้วแต่ใครชอบเหลืองแบบไหนหรือใครชอบเข้มมากเข้มน้อยตามสบาย อ่า ตอนนี้เราก็ทำการทอดไปแล้วก็พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักเสด็จน้ำมันนะเสด็จน้ำมันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะทำแบบกินเปล่าๆนี่เลยจิ้มกับจิ้มเลยอีกอันนึงที่คิดได้เลยเราจะทำแบบเป็นเกาหลี แต่ใส่ซอสเกาหลีแต่พอเออไม่มีงาขาวก็ไม่ต้องใส่ อืมมาแล้วนี่อันนี้ก็นี่สีมันก็โอเคนะแต่อยากให้เข้มนิดนึง ท้องท้องปลาแซลมอนเคี้ยวแล้วต้องมีความกรอบ ถ้าเผื่อใครไม่ชอบกินแบบนี้ก็ทำยำไงเขาจะมาทำน้ำยำราดด้านบนใส่ผงใส่ผักไปแล้วแต่ หัวสมองคิดอะไรได้ก็จะทำอันนั้น นี่ อ่าสีแบบนี้กำลังโอเคแล้วเดี๋ยวเราทำการพักไว้ก่อนเสด็จเอาน้ำมัน โอ้โหเสียงกรอบเลยอืมน่าทานเลยเราก็ใส่ไปน่าจะทอดอีกเนี่ย
เซตนี้แล้วก็เซตต่อไป ก็พอละ พอดีเลย กะได้ถูก ทอดสี่เซต โอเค เห็นไหม สีสีมันจะสวยมาก โอเคเดี๋ยวเราทำการทอดไปเรื่อยๆนะ ส่วนน้ำจงน้ำจิ้มเนี่ย ถ้าอยากจะตำเองก็ได้ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าถ้าใครขี้เกียจตำก็ไปซื้อเอา เยอะแยะน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าถ้าใครไม่ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วแค่ ใส่ <coughs> พริกมะนาว ข้าวคั่วน้ำปลาเห็นไหมอีสาน หรือถ้าใครไม่จิ้มอะไรเลยก็ได้หรือหรือถ้าใครรู้สึกว่า รสชาติมัน ยังไม่โอเค ซื้อเป็นผงไงผงชีสผงปาปริก้าผงลาบหมูเอ้ยแล้วก็เขย่า เขย่าได้เลย เป็นท้องปลาแซลมอนแบบเขย่า แต่อันนี้ เราจะทำเป็นแบบ กินคู่กับน้ำจิ้มแล้วก็อีกอันนึงเราเราทำเป็นแบบ คลุกแบบซอสซอสเกาหลี เดี๋ยวขอตัวไปทอด ท้องปลาแซลมอนก่อนนะครับ ก็ทำการเสิร์ฟนี้อ่ะ ใส่ซอสพริก อ่ะเดี๋ยว เสร็จแล้วผมจะทำแบบสองอย่างคืออันแรกกินแบบเฉยๆกับซอสมะเขือเทศแบบนี้นี่ อันที่สองเลยทำเหมือนไก่เกาหลีเดี๋ยวผมจัดจานให้นี่ความเสียงเสียงกรอบ กรอบเกี้ยว นี่เราก็ทำการวางไป แต่งจานให้สวยเห็นไหม เพราะว่ามันสะเด็ดน้ำมันแล้ว อยากชิมให้ฟังสักชิ้นหนึ่ง อ่า เดี๋ยวขอชิมสักชิ้นชิ้นเล็กๆโอเค นี่อย่างเงี้ย นี่ เราก็จัดจานแต่งจานเนี่ยแต่งจานแบบนี้เนี่ยอันนี้คือกินเล่นๆได้เลยหรือใครจะเปลี่ยนเป็นน้ำจงน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็น แจ่วเจียวแล้วแต่ความชอบนี่อันนี้คือพร้อมเสิร์ฟเดี๋ยวเราจะทำแบบเกาหลีอันหนึ่ง มา เดี๋ยวขอชิมสักชิ้นหนึ่งขอหาชิ้นเล็กๆอยากรู้ว่ามันกรอบจริงหรือเปล่านี่นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ให้ฟังเสียงกรอบโดยรวม อือหือ อืม อืม อร่อย มา เราจะเริ่มทำแบบเกาหลี โอ้มีรสชาติเค็มนะเกาหลีก็มีโคชูจังเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นซอสพริก ซอสอะไรก็ได้ แต่ซอสพริกผมมีซอสพริกกับซอสมะเขือเทศก็ใส่รวมกัน แล้วก็อันนี้ น้ำส้มสายชู ถ้าใครมีงาก็ใส่งานะแต่ผมไม่มี แล้วอันนี้เป็นพริกป่นเกาหลีเราจะใส่คั่วลงไป ใส่รวมกันข้างใน อันดับแรก ก็ใส่ โคชูจัง แล้วแต่ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ แต่ผมเอาช้อนเดียวพอ ถามว่าใส่ช้อนเดียวช้อนครึ่งแล้วกัน ใส่เยอะคืออะไร เปลือง ไม่แพง ใส่โคชูจังเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วผมก็จะตามด้วยซอส มะเขือเทศ ซอสพริกซอสมะเขือเทศใส่แม่งไป แกะยากอีก นี่อันนี้เราเอาซอสที่เหลือจากบ้านนะ เวลาเรากินพวกกงไก่มันเหลือ กินไส้กรอกไส้กรอกเหลือเราเก็บซอสไว้เอาไว้ทำข้าว โอเคใส่ซอสพริก ผมว่าน่าพอแล้วไม่ต้องใส่แล้วมะเขือเทศ เก็บไว้ทำเมนูอื่น แล้วต่อไป เราทำการ จุดไฟ รู้สึกว่า รู้สึกว่าแก๊สจะหมดอีกแล้ว โอ้ ถ้าหมดตายเลยเนี่ย อ่ายังยังไม่หมดยังไม่หมด พอหลังจากเราทำการจุดไฟ เดี๋ยวปรับกล้องมาทางนี้เลย เดี๋ยวจุดไฟ จุดไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ทำการคั่วนิดหนึ่งแล้วเราก็ทำการนี่เลย รีไฟ รีไฟเดี๋ยวจุดช้อนละไหม้แล้วเราก็ทำการใส่น้ำส้มสายชู แล้วแต่ ใครชอบเปรี้ยวเยอะเปรี้ยวน้อยพอละ นี่ไงทำแบบเกาหลีเกาหลีสไตล์ ซาลามิโย นี่แล้วเราก็ทำการ คั่วไป นี่เพราะเราเปิดไฟอยู่เราใช้ไฟอ่อน เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวแบบว่ามันไหม้ นี่โอ้ยกลิ่นออกมาเลย เดี๋ยวเราชิมดูว่าถ้ามันเปรี้ยวไปเราก็จะตัดน้ำตาลน้ำตาลได้ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง นี่ เฮ้ย อร่อยเลย โอเค เห็นไหม เราไม่ต้องตัดอะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะขอขวดนี้หน่อย เพราะโคชูจังมันแพง เราต้องใช้คุ้ม เห็นไหม ทำกับข้าวยันมืดแล้ว ที่ดีมาทำไว อย่าลืมอย่าลืมนะ มีเพจให้กดก็ฝากกดนิดนึง เพจบุญมีเผื่อใครจะซื้อธงซื้อที่ เช่าบงเช่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยของสะสมไปดูได้อ่า พอหลังจากเราเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะทำการใส่พริก พริกเกาหลี เดี๋ยวขอแกะก่อน แล้วแต่นะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครไม่อยากเผ็ดก็ใส่ แต่ผมว่าเราใส่ให้พอมีรสชาติก็พอ พอละ นิดหนึ่งนิดหนึ่งกะเอากะเอา ใครชอบเผ็ดก็ใส่หรือว่าใครอยากให้เผ็ดมากมันก็ ใส่พริก ใส่อะไรนะ ซอสอะไรไอ้นั่นอะซอสเผ็ด ซอสเขาเรียกว่าซอสอะไรนะ พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมันมีขาย อืม กินได้ได้ไหม นี่ แล้วเราก็ทำการนำท้องปลาแซลมอนของเราเนี่ยไปคลุก เห็นไหม แบบเกาหลี เกาหลีสไตล์ มีแบบ แบบแบบทอดกินเล่นๆกับเป็นเกาหลี เกาหลีก็คลุกมันอาจจะไม่ได้กรอบมากนะเพราะว่ามันโดนน้ำซอสเกาหลีของเรา นี่ให้ดูสี อ่ะ พร้อมจัดใส่จานแล้ว เดี๋ยวมันจะมืดไปกว่านี้ มาแล้วได้เลิกชิมแล้วเดี๋ยวขอจัดที่ทางสักนิดนึงอ่า อันนี้เป็นแบบสองสไตล์นะ สไตล์แรกเป็น เป็นท้องปลาแซลมอนทอดแบบทอดเกลือ กินคู่กับนี่ ซอสมะเขือเทศแล้วก็อันนี้เป็นแบบสไตล์เกาหลีเดี๋ยวเรามากินชิมชิม ชิมไปดูเลยว่า สองอย่างจะรสชาติมันแตกต่างกันอยู่แล้ว ขอปรับกล้องนิดนึงตอนนี้ใช้มือถือถ่ายแล้วว่าไอ้กล้องเมื่อกี้แบตหมดแล้ว ฮะ เราจะมาชิมแบบแรกก่อนเลย แบบที่เขาเรียกว่า ทอดเกลือ แต่เมื่อกี้ชิมไม่ดูแล้วเสียงกรอบ เนี่ยเนี่ย เอาชิ้นนี้กินแบบเปล่าๆ เดี๋ยวไปกินใกล้ๆมันจะได้รู้ว่า เฮ้ยกู กรอบจริง อืม มา กรอบอยู่ กรอบอยู่ แต่มันก็ไม่มากเพราะว่า เราทิ้งไว้นานด้วยไง นี่ ตัวปลาแซลมอนเนี่ยที่เราคลุกเกลือไปเนี่ยมันมีความเค็ม เค็มน่าจะเค็มไม่มาก อืม กินกับซอสมะเขือเทศอร่อยอ่ะ อืม อืม ใช้ได้อร่อย มีความเค็มๆมันๆนี่ เราชิมแบบ เกาหลี ซอสเกาหลี อืมเกาหลีก็อร่อยนะ เกาหลีมันออกแนว เปรี้ยวๆเผ็ดๆแล้วก็หอมซอส โคชูจัง อืม อร่อยใช้ได้ แบบนี้ก็เป็น original ทอดเกลือทีนี้ก็ มันจะเป็นแบบเกาหลี อีกชิ้น เกาหลีเนี่ยความกรอบมันก็กรอบอยู่นะ แต่อันนี้กรอบกว่า เพราะว่าอันนี้มันรวมซอสเกาหลี อืม อืมอร่อย อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยจ้ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่อง NANeat and travel จ้ะ ข้อสำคัญเลยคือ ก่อนออกไปไหนมาไหน กรุณาเรื่อง ใส่แมสปิดปาก แล้วก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดพกเจลแอลกอฮอล์ นี่ห่างไกลจากโรคโควิดสิบเก้าจ้าเดี๋ยวขอตัวเนี่ย ไปกินนี่ก่อน แซลมอนทอดเกลือ และ แซลมอน เอ้ย ท้องแซลมอนทอดเกลือ ท้อง แซลมอนซอสเกาหลี อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ เข้าไปดู แฟนเพจบุญมีด้วย แล้วก็อินสตาแกรมบุญมี เผื่อใครต้องการจะซื้อสินค้าอะไรหรือว่า ข้างในนั้นมีขายที่ดิน บ้านไปดูได้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณมากจ้า อร่อยอย่าบอกใคร ขอชิมอีกสักชิ้นหนึ่งจะไปละ เกาหลีเกาหลี มาชิตะ กินน่าเกลียดมากเลย บ๊ายบาย